ครับพี่สาครับวันนี้พาเจ้าตูบตัวโปรดมันเดย์มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติก็จะเป็นพี่ซันเดย์ค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้องมันเดย์ค่ะเพราะว่าวันนี้หัวข้อที่เรามาพูดคุยอะค่ะ
อืม
เรื่องของการรับเลี้ยงน้องหมาหรือว่า adopt น้องหมานั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสา
ครับ
adopt มาค่ะ น้องโดนทิ้งแล้วก็รับเลี้ยงมาอยู่กับสามาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วค่ะ
ครับสำหรับงานในวันนี้เปิดพื้นที่ให้กับคนที่รักสัตว์ครับเป็นยังไงบ้าง
เอ่อข้อดีคือมันอยู่ใจกลางเมืองอะค่ะบางทีคนที่อยู่ในเมืองไม่มีเวลาที่จะแบบพาน้องไปเดินหรืออะไรเงี้ยค่ะการที่มันมีสถานที่ที่มันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายพาน้องมาวิ่งเล่นแล้วก็ตัวเจ้าของเองก็มีอาหารทานหรืออะไรเงี้ยค่ะสาว่ามองว่ามันค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับคนที่อยู่ในเมืองอย่างสาอยู่ นอกเมือง <laughs> อยู่รอบนอกก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในเมืองก็การที่มี park แบบเนี้ยสาว่ามันดีค่ะแล้วก็ช่วงเนี้ยอากาศกำลังดีด้วยก็จะสบายๆขึ้น
ครับ ถือว่าเป็นการคุณภาพชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่เราชื่นชอบสามารถให้มีพื้นที่ได้เปิดกว้างขึ้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเปิดเปิดกว้างมากขึ้นค่ะเพราะว่าคนที่อยู่ในเมืองอะค่ะเขาจะไม่ค่อยมีพื้นที่ที่เขาจะสามารถพาเด็กๆไปวิ่งเล่นได้อะค่ะก็เต็มที่ก็อาจจะไปสวนตรงโน้นนิดนึงนะคะแต่ว่าถามว่ามันมันยังมีอย่างอื่นอีกไหมบางทีเราอาจจะอยากแค่แบบเฮ้ยนั่ง
ครับ
hang out จิบกาแฟกับลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบนเนี้ยเราก็สามารถมาได้ยิ่งถ้าแบบช่วงเย็นหน่อยนะก็อากาศเย็นก็ยิ่งชิลขึ้นไปอีกค่ะ
ครบเลยเนาะ อืม อันนี้ขนาดกลางวันยังชิลขนาดนี้เนาะ
ใช่วันนี้ช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ร้อนเลยด้วย
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มันเปิดพื้นที่กว้างให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็มันเหมือนการมารวมตัวกับสำหรับคนรักสัตว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สาว่าเป็นการพาเด็กๆเข้าสังคมที่แบบที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆเองก็ต้องการอยากจะแบบเจอเพื่อนบ้างคุยสังคมกันบ้างอะค่ะแล้วก็พ่อพ่อแม่เองเวลาที่มาแบบเนี้ยเราก็จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะซึ่งสามารถว่ามันดีชิลค่ะ
วันนี้มีคนมาขอคำแนะนำหรือขอประสบการณ์ในการแชร์ของเราเยอะขนาดไหน
ก็จริงๆช่วงเนี้ยคนก็เริ่มมีความนิยมในการที่จะรับเลี้ยงสัตว์มากขึ้นน่ะนะคะสาว่าการที่สากับคุณหมอเนี่ยมีโอกาสได้มาพูดคุยเรื่องเนี้ยมันก็จะทำให้คนที่เวลาเอาไปเลี้ยงจริงๆจะได้มีมุมมองที่มันกว้างขึ้นว่าเฮ้ยเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะเอาเขาไปเลี้ยงอะค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจเรื่องของน้องหมาที่โดนทิ้งให้มากขึ้นถ้าคุณพร้อมก็ช่วยสักตัวหนึ่งมันก็ทำให้สุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพชีวิตเขาดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ได้มาสัมผัสบรรยากาศโดยตรงแล้วอยากให้ช่วยแชร์ประสบการณ์ที่เราได้มาสัมผัสมันเป็นความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่องของการ
ที่มาพาน้องหมาพามันเดย์มาเปิดหูเปิดตาเลี้ยง
อ๋อพาน้องหมามาโอเคค่ะ ก็สดชื่นนะคะแล้วก็สิ่งที่สาวชอบคือมันไม่ร้อนนะคะสองก็คือยังมีจุดให้น้องๆเนี่ยเข้าห้องน้ำนะคะมีหลายคนจะ concern ว่าเฮ้ยเวลามาพามาอย่างเงี้ยไม่มีจุดให้เข้าห้องน้ำเลยอันเนี้ยมีจุดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หลายๆมุมเนี่ยมันก็จะมีมุมที่ เงียบสำหรับน้องหมาบางตัวที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหมาเยอะเกินไปแล้วรู้สึกเครียดอะค่ะก็สามารถที่จะหลบมุมที่มันเงียบลงได้นะคะก็ครบจบในที่เดียวค่ะ
ฮะ ครับ วันนี้พี่สาได้มาพูดคุยกับคุณหมอสัตวแพทย์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คุยเรื่องของพฤติกรรมต่างๆอะค่ะว่าในมุมมองของคนที่รับน้องหมามาเลี้ยงเราฝึกเขายังไงแล้วก็มุมมองของน้องหมาเออของคุณหมอที่มองว่าน้องหมาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหนแล้วควรจะแก้ไขแบบไหนซึ่งกับคุณหมอเอกเนี่ยสาก็จะเจอกันค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะคะตามอีเวนต์ด้วยแล้วก็บางทีสาก็ไปฝึกกับคุณหมอด้วยก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้กันทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งในมุมของคนเลี้ยงแล้วก็คนที่เป็น dog trainer กับคุณหมอที่เน้นเรื่องของพฤติกรรมค่ะ
ครับแล้วน้องมันเดย์เป็นยังไงบ้างครับแบบวันนี้
น้องมันเดย์วันนี้ออกงานเป็นยังไงบ้างคะ
งัก ก็วุ่นวายมากเลยค่ะ
เป็นตัวแทนของคุณพี่ใช่ไหมครับซันซันเดย์
ปกติใช่ค่ะปกติก็จะเป็นพี่ซันเดย์ออกงานซะเยอะเพราะว่าคนเนี้ยเขาจะไม่ค่อยนิ่งค่ะเขาก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็จะแบบว่ายุกยิกนิดนึงแต่ว่าถือว่าทำได้ดีค่ะเป็นการออกงานครั้งแรกเนาะ
หรอวันนี้ทักทายได้เจอเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับได้มีการเขาเรียกว่าเซฮายป่ะ
ครั้งแรก ก็มี say hi บ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าเมื่อกี้แบบเดินช้อปปิ้งอยู่ตรงเมื่อกี้ก็แบบอืมแม่อะไรไม่รู้ตกใจก็ก็มีบ้างค่ะก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ค่อยไม่เคยออกข้างนอกอะค่ะตอนที่ตอนที่เขาอยู่กับเจ้าของเก่าอะค่ะพอออกมาข้างนอกก็จะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษก็จะคุมยากนิดนึงค่ะก็จะอีลุงตุงนางหน่อย
ครับ อยากให้พี่สาช่วยฝากเชิญชวนหน่อยละกันสำหรับใครที่อยากเอาสัตว์เลี้ยงมาสำหรับศูนย์รวมที่ใหม่ของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยสามารถลงทะเบียนอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะก็สำหรับใครที่อยู่ในเมืองนะคะแล้วก็อยากจะพาน้องหมามาผ่อนคลายนะคะตัวคุณเองก็ได้ผ่อนคลายด้วยนะคะก็แวะมาได้เลยนะคะที่เดอะพาร์คนะคะอยู่ชั้นสามนะกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามได้เลยนะคะรับรองก็จะเจอบรรยากาศชิลๆแบบนี้ค่ะก็ใครว่างก็แวะเวียนกันมาค่ะ
ครับพี่สาก็หลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่าเราเป็นครูฝึกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใคร
เขาก็รู้กันทางนั้นนะ
ไม่ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตามในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
พี่แอนทองประสมเขายังรู้เลย
เออเออเออเป็นยังไงบ้างครับได้มีการแบบไปช่วย
ก็ไปเมานางเนาะ
ไปแบบว่าเอาน้องหมาเราไปไปไปฝึกสำหรับพี่แอน
ก็ก็จริงๆก็ train มาตั้งนานแล้วค่ะ train มาตั้งแต่ก่อนโควิดอะค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังรับ train อยู่นะคะก็จะเป็นแบบว่า private trainer ค่ะก็คือไป train ให้ที่บ้านนะคะลูกค้าประจำตอนนี้ก็จะเป็นน้องแอนดี้นะคะของคุณแอนทองประสมค่ะที่ยังดูแลกันมาประมาณ <laughs> เกือบปีแล้วค่ะดูตั้งแต่น้องสามเดือนจนตอนนี้แอนดี้ขวบกว่าแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นมันมายังไงคะทำไมเราถึงแบบเริ่มมาทำตรงนี้ได้
จริงๆสาเป็นคนที่ฝึกหมาตัวเองอยู่แล้วค่ะสามีอีกตัวหนึ่งหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะชื่อน้องซันเดย์เนี่ยสาฝึกเองแล้วก็น้องก็ถ่ายโฆษณาทำอะไรพวกอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะเสร็จแล้วเพื่อนก็มาถามว่าเออเนี่ยเราฝึกหมามันทำยังไงทำยังไงมันถึงจะเป็นแบบนี้ได้ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำเพื่อนเพื่อนก็ไปแนะนำเพื่อนแล้วก็แนะนำกันต่อต่อปากต่อปากค่ะตอนแรกๆก็ฟรีเนาะก็ช่วยเพื่อนเนาะเออฟรีเยอะๆมันก็ไม่ไหวเนาะก็ก็แบบหารายได้พิเศษเล็กน้อยค่ะพอดีอะช่วงโควิดพอดีที่แบบผู้คนส่วนใหญ่ก็
เออ เออ
work from home แล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยงกันเยอะมากค่ะช่วงนั้นก็แบบโอ้แน่นฉ่ำค่ะ
พี่สาวต้องมีไปลงไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เรียนค่ะเรียนเรียนค่ะสาเรียนสาจะเรียนออนไลน์ซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็เวลาที่มีเทรนเนอร์จากต่างประเทศมาค่ะสาก็จะไปโรงเรียนทุกคอร์สเลยค่ะ ซึ่ง การสอนของสาเนี่ยสาจะเน้นให้น้องเนี่ยมีการสบตากับสาให้เยอะที่สุดหรือสบตากับเจ้าของอะค่ะที่เราเรียกว่าโฟกัสหรือว่า eye contact ให้มากที่สุดสาเชื่อว่าการที่เรามองตากันนะคะเหมือนที่เราคุยกันอะเราก็จะมองตากันมันจะทำให้เราสื่อสารกันได้ง่ายกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็น รูปแบบหนึ่งใน way การ train ของสาเทรนเนอร์แต่ละคนวิธีการ train น้องก็ไม่ไม่เหมือนกันสาก็หยิบจากคนนู้นคนนั้นคนนี้มา mix รวมกันแล้วก็มาดูว่า character น้องหมาตัวเนี้ยต้องฝึกแบบไหนถึงจะ ประสบความสำเร็จค่ะหลักๆก็จะเน้นให้เจ้าของเนี่ยสามารถฝึกน้องได้เพื่อให้เจ้าของไม่รู้สึกกดดัน
ครับ
ไม่ต้องงัดลูกงัดทำไมคะ
ครูฝึกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยของพี่สาอยู่ในระดับไหนอะครับเขาคิดเป็นระดับเลยไหมหรือว่าเป็นอะไร
มันไม่ได้มีเป็นระดับอะค่ะ มันก็จะมีแบ่ง way ออกไปเป็นแบบว่า positive way ก็คือการฝึกแบบเชิงบวกที่เราจะไม่ใช้การลงโทษเลยค่ะ หรือว่าเป็น balance ก็คือจะมีกึ่งลงโทษกึ่งกึ่งชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกอีก way นึงก็จะเป็น way แบบหมาตำรวจที่แบบเป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวกเชือกกระตุกของสาเนี่ยจะอยู่ใน positive อิง balance นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็จะเป็นก้ำกึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็จะเป็นแล้วแต่ว่าทิศทางแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วอย่างนี้เวทงานเป็นเทรนเนอร์แล้วก็งานในวงการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ด้วยความที่ว่าเรารับเป็นงานส่วนตัวค่ะเราก็จะ manage เอาตามวันที่เราว่างค่ะคือถ้าเป็นคิวละครมันก็จะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วอะเนาะก็ก็คือบล็อกตรงนั้นไปสมมติว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะขโมยวันพฤหัสมาวันหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจันทร์อังคารพุธเราก็อาจจะขโมยวันพุธมาวันหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ manage ได้ค่ะ
แต่ยึดอันนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมครับสำหรับครูฝึกเลี้ยงสุนัข
เฮ้ยเรียกไปเล่นละครสิจะบ้าเหรอ
เออ ก็มีมีมีแต่ต่อเนื่องแต่ว่าเอาอันนี้เป็นหลักก่อนไงพี่สาวว่าช่วงนี้เหมือนพี่สาวติดใจ
เฮ้ยฉันก็จะเอาละครก่อนนะฉันก็เล่นละ
อ๋อละครก็ยังรับเหรอ
ฉันก็เล่นเล่นละครค่ะคือที่เห็นเงียบๆอ่ะก็มีอยู่นะเออไม่ใช่ว่าแบบไม่มีแต่ว่าหลังๆอะค่ะสาจะไปเน้นหนังหนังต่างประเทศอย่างบางทีสาไปอยู่จีนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะไปเป็นเวนั้นก็เลยจะดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยไม่ค่อยมีงานหรือเปล่าแต่ว่า
เออ อ๋อ
คือสาก็ไปไปอยู่จีนนะคะมันก็เลยเหมือนเงียบหายไปแต่ว่ามีงานที่จีนอยู่เรื่อยๆค่ะ
ล่าสุดเห็นเห็นผลงานหนึ่งในร้อยกระแสดีด้วยเป็นยังไง
ใช่ค่ะโดนหลอกมาค่ะ
โดนหลอก
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เอาเราไปฝึก
โดนหลอกให้ไปเลี้ยงฝึก
เออ
เราไปฝึกเขา
หมาแล้วก็
โดนไปฝึกเออฝึกฝึกหาเขาเสร็จแล้วเขาก็หลอกให้เรามาเล่นละครแล้วก็เอาค่ะค่ะแบบงงๆไม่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 ค่ะก็จริงคือเท่าที่ได้คุยกับพี่แอนนะคะหลายละครจะบอกว่าเอ้ยก็สนิทกับพี่แอนก็เลยได้เล่นแต่ว่าจริงๆมันด้วยตัวบทด้วยด้วยด้วยตัวเนื้อหาของเนื้อเรื่องอะค่ะจังหวะมันได้กันพอดีแล้วก็พี่แอนอยากจะได้
อ๋อ
character ที่ดูเป็นแบบนั้นนะคะซึ่ง ไปเล่นจริงๆมันแค่สองหรือสามตอนนะคะแต่ว่ามันมันยากสำหรับสาเพราะว่าเล่นเป็นคนดี <laughs> คือสาไม่เคยเล่นเป็นคนดีพอเราไม่ได้เล่นเป็นคนดีนานๆอ่ะพอไปเล่นเป็นคนดีที่มันมีความแบบความ soft ความนุ่มความเบาของของความวินเทจอะค่ะมันก็เลยค่อนข้างยากวันแรกก็แบบปรับตัวพอสมควรว่าแบบเออมันต้องพูดให้มันช้าให้มันชัดแล้วก็ดูนุ่มนวลอ่ะก็ดูน้องยาย่าสีนุ่มนวลขนาดนั้นอ่ะเราก็ต้องแบบ feel มันก็จะเป็น feel เดียวกันให้มันเป็นประมาณนั้นซึ่ง แล้วก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเล่นนะคะสนุกดีค่ะแล้วก็ละครกระแสดีด้วยค่ะน้องสวยมาก
คนแบบแต่งตัวตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เขาเปิด warehouse อยู่นะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้บริษัทแอนทองนะเขาเปิดให้แบบว่าคุณคุณไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าคุณอนงกับคุณพระตางๆได้พัฒนาการซอยสี่สิบ
พี่สาวไปร่วมได้ไหมครับ เออ่ อันนี้ ครับ
ฉันเกี่ยวอะไรกับเขา
ขายของเก่งมาก
<laughs> จะเกี่ยวอะไรกับเขา
อันนี้ถือว่าเป็นการร่วมละครข้ามข้าม ช่องเลยไหม
ข้ามทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ปะ
คือตอนที่สาเล่นละครครั้งแรกในชีวิตอะค่ะ สาเล่นละครกับช่องสามตอนอายุสิบห้าค่ะ
อ๋อ โอ้กลับไปบ้านเก่า
แล้วก็กลับมาอีกทีนึงก็ตอนสี่สิบสอง
โอ้นานมาก
<laughs> นานมากค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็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 นานพอสมควรตอนไปก็เขินๆนิดหน่อยค่ะ
อบอุ่นไหมครับกลับไปร่วมงานกับ
ก็
ที่แรกที่เราคุ้นเคย
ก็ก็แปลกๆดีค่ะ แต่ว่าโชคดีว่าทีมงานที่ถ่ายอะค่ะ เป็นทีมที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว ก็เลยไม่ค่อยลำบากใจมากเท่าไหร่ แต่ก็จะแปลกตาตัวเองนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเห็นเราแล้วก็เป็นโลโก้ช่องสามก็ขอบคุณทางพี่แอร์แล้วก็ช่องสามด้วยนะคะ
แบบนี้พี่แอนจีบต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็เห็นเงียบอยู่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็เห็นบอกว่าจะให้เลี้ยงหมาให้อย่างเดียวเลยก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงมองมองน้องเป็นนักแสดงหรือมองน้องเป็นเพื่อนหมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้
เออ
ค่ะ
แล้วมีช่องอื่นทับทามไหมครับ
ช่องช่องอื่นก็ก็มีอยู่ค่ะมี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 ค่ะ
หรือว่าช่องเจ็ดเป็นหลัก
ช่องเจ็ดไม่ได้เป็นหลักค่ะ จริงๆสาเพิ่งกลับไปเล่นช่องเจ็ด เรื่องที่ออนไปล่าสุดอะค่ะนั่นก็ห่างจากช่องเจ็ดไปประมาณห้าปีค่ะ
ครับ แล้วส่วนใหญ่พี่สาแบบว่าเห็นว่ารับหนังที่ต่างประเทศตอนนี้การถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยหมดยัง
ค่ะ เสร็จหมดแล้วค่ะเสร็จหมดแล้วค่ะสาเพิ่งกลับมาอยู่ได้สักสองเดือนค่ะสองสามเดือน
คือเราก็คือไปถ่ายที่จีนอะไร
ใช่ค่ะอยู่จีนเป็นเดือนค่ะ
ครับแล้วคนไทยจะได้มีโอกาสได้เห็นไหมครับสำหรับภาพยนตร์
คิด ว่าไม่น่านะคะเพราะว่ามันฉายที่จีนนะคะลงในลง
ครับ มันเป็นของคนจีนเป็นหลักเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะนักแสดงเป็นนักแสดงจีนทั้งหมดเลยค่ะ
ครับอ่ะยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยครับเพราะว่าเรากลับมาแล้วครั้งนี้ comeback ละคร
เออละครเนาะก็
ยังรับอยู่
ก็ยังรับอยู่ค่ะรับอยู่เรื่อยๆนะคะก็ทำงานวงการบันเทิงปกตินะคะไม่ได้ฝึกหมาอย่างเดียว <laughs> แต่ฝึกหมาก็ได้ค่ะ
แต่แต่ถ้าฝึกมาก็สนใจก็ติดต่อได้
ก็ก็ฝึกหมาก็สนใจก็ติดต่อได้เหมือนกันค่ะ
ยังจ้างได้อีกใช่ไหมครับมีพี่แอนแล้วมีใครอีกไหมครับที่ไปเคยเขาจ้างไป
เอ่อมีน้องเจมส์จิ บ้านน้องแสนดีก็ค่อยๆไปค่ะค่อยๆไปเรื่อยๆ
อ๋อ ก็ในเครือข่ายนั้นเลยเนาะ
เครือข่ายใช่ก็อยู่ในเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆอ่ะช่วงนี้ก็จะดูแอนดี้เป็นหลักซะเยอะค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนเนาะ
ค่ะขึ้นหน่อย เออใช่